วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนรอบเขตพระราชฐานของพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยจากผลกระทบของสถานประกอบการปิดกิจการสถานที่ทำงานอยู่นอกพื้นที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำงานได้รวมถึงบุตรหลานทำงานในประเทศมาเลเซียที่ไม่สามารถจะออกจากบ้านเพื่อส่งเงินกลับให้กับทางครอบครัวได้ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนแยกเป็น สี่ หมู่บ้านได้แก่หมู่บ้านเขาตันหยงหมู่ที่สี่หมู่บ้านพิกุลทองหมู่ที่หกหมู่บ้านโคกสยาหมู่ที่แปดและหมู่บ้านตือลาคอปาลัดหมู่สิบเอ็ดตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นผู้ที่ได้รับถุงยังชีพพระราชทานทุกคนต่างรู้สึกปลาบปลื้มมีขวัญกำลังใจในการดำรงชีพนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรทุกหมู่เหล่าอย่างทั่วถึง
รู้สึกปลาบปลื้มใจค่ะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะที่ทรงห่วงใยและทรงไม่ทอดทิ้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
รู้สึกปลาบปลื้มใจสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยและไม่ทอดทิ้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในหลายๆด้านโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารแจกจ่ายประชาชนอย่างทั่วถึงซึ่งพลโทพรศักดิ์พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่เป็นประธานในพิธีเปิดโรงครัวจังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดภูเก็ต สิบเจ็ด ตำบล ตำบลละ หนึ่งพัน ราย รวมประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายโดยจะทำการแจกจ่ายอาหารเป็นเวลา สี่ วันวันละหนึ่งมื้อ โดยได้ดำเนินการจัดรถครัวสนามสนับสนุนการจัดตั้งโรงครัวระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สาม จุดคือ จุดที่หนึ่ง บริเวณลานอเนกประสงค์สวนสาธารณะสะพานหิน ตำบลตลาดเหนือ อำเภอเมืองภูเก็ต ให้บริการประชาชน แปด ตำบลวันละ แปดพัน รายจุดที่สอง บริเวณลานโลมาสวนสาธารณะป่า อำเภอกระทู้ ให้บริการประชาชน สาม ตำบลวันละ สามพัน ราย และจุดที่สาม บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนถลาง พระนางสร้าง ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลาง ให้บริการประชาชน หก ตำบลวันละ หกพัน ราย โดยวัตถุดิบต่างๆที่นำมาประกอบอาหารล้วนเป็นของดีมีคุณภาพ ผ่านกรรมวิธีการปรุงที่สะอาด และเนื่องจากอยู่ในช่วงเดือนรอมฎอน ได้พระราชทานความห่วงใยไปถึงประชาชนชาวมุสลิมทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ให้ได้โดยเร็ววัน วันนี้ที่ลานอเนกประสงค์สวนสาธารณะสะพานหินตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานจังหวัดภูเก็ตเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เดินทางมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาพระราชทานที่ได้ร่วมกันปรุงอาหารเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งได้แจกจ่ายอาหารให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอเมืองภูเก็ตเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้ตามที่ได้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ซึ่งแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและจากการติดตามสถานการณ์ในจังหวัดภูเก็ตพบว่ายังมีการติดเชื้อกระจายเป็นวงกว้างทั่วจังหวัดภูเก็ต คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออันตรายตามมาตรการทางการแพทย์ประกอบกับการใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโดยมีประกาศคำสั่งปิดสถานที่พื้นที่รอยต่อระหว่างตำบลเพื่อควบคุมให้มีการเคลื่อนย้ายบุคคลและยานพาหนะให้น้อยที่สุดเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเป็นเหตุให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้รับผลกระทบจากการออกประกาศคำสั่งดังกล่าวทั้งจากการทำงานรายได้และการใช้ชีวิตประจำวันจังหวัดภูเก็ตและทุกภาคส่วนได้ช่วยกันบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยการจัดหาอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคบางส่วนให้กับประชาชน ทั้งนี้ประชาชนที่มารับข้าวกล่องจากโรงครัวพระราชทานต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุมัติให้มูลนิธิชัยพัฒนาใช้งบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อตู้ความดันลบสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งชุดประกอบด้วยตู้ความดันลบอะคริลิกใสล้อเลื่อนเครื่องฟอกอากาศ HEPA filter พร้อมอุปกรณ์ฉายรังสีอัลตราไวโอเลต Type C และถุงมือโพลีเอทิลีนจำนวน ห้าร้อย คู่เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์โดยมีนายแพทย์สุริยาโปร่งน้ำใจผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาและนายแพทย์ฝ่ายสนับสนุนทางการแพทย์เป็นผู้รับมอบสิ่งของพระราชทานอย่างความปลาบปลื้มที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชานุมัติ ให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตใช้งบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ โดยชุดอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยหรือชุด พี พี อี ดังกล่าว จะส่งมอบต่อให้กับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต จำนวน สามร้อยยี่สิบ ชุด โรงพยาบาลป่าตองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด และโรงพยาบาลฉลองจำนวน สี่สิบ ชุด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์ นายแพทย์ชนินทร์จารุวัฒนมงคล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีรับมอบตู้ความดันลบพระราชทาน สำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สอง ตู้ เป็นนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพสูงตามมาตรฐานของห้องความดันลบของโรงพยาบาล ช่วยป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อโรค ในการเก็บสารคัดหลั่งจากโพรงจมูกของผู้ป่วยเพื่อส่งตรวจ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบหก แห่งทั่วประเทศที่ได้รับพระราชทานอุปกรณ์ดังกล่าวนำมาซึ่งความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
คุณธรรมข้อหนึ่งที่ยังมีอยู่อย่างบริบูรณ์ในจิตใจของคนไทยก็คือ การให้นี้ไม่ว่าจะให้สิ่งใดแก่ผู้ใด โดยสถานะใดก็ตาม เป็นสิ่งที่พึงประสงค์อย่างยิ่ง เพราะเป็นเครื่องประสานไมตรีอย่างสำคัญ ระหว่างบุคคลกับบุคคล และสังคมมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นด้วยสามัคคีธรรม พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นคำสอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดโดยทรงเข้าพระราชฤทัยในความหมายซึ่งเป็นหลักคำสอนของพระบรมราชชนกที่มีใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆโดยทรงริเริ่มโครงการจิตอาสาพระราชทานเพื่อให้ประสบนิกรมีส่วนร่วมในการดำเนินงานในด้านเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนรวมทั้งการป้องกันบรรเทาและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติ เพื่อให้ประชาชนเกิดความรักความสามัคคีและความสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวมดังเป็นที่ประจักษ์ชัดในเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พบว่าทั่วทุกภาคของประเทศไทยขาดแคลนหน้ากากอนามัย ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รัฐบาลสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานไว้เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้บูรณาการทุกภาคส่วนเร่งผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้าสามารถทำความสะอาดนำกลับมาใช้ซ้ำได้และแจกจ่ายให้กับประชาชนในท้องถิ่นอย่างทั่วถึง โดยมอบนโยบายให้แต่ละจังหวัดระดมจิตอาสาที่มีความสามารถตัดเย็บผ้าร่วมกันผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้ารวมไปถึงการผลิตเจลล้างมือนับเป็นการแสดงพลังความสามัคคีของประชาชนชาวไทยแม้เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่จะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แต่พวกเขาต่างภาคภูมิใจที่ได้ทำความดีด้วยหัวใจโดยหวังเพียงว่าอยากเห็นคนไทยมีรอยยิ้มและสามารถกลับคืนสู่การดำเนินชีวิตตามสภาพปกติได้ในเร็ววัน
ก็ทำตั้งแต่มีการระบาดติดเชื้อตั้งแต่แรกๆค่ะ ตั้งแต่มีนาค่ะ ก็คือทำมาหลายพันชิ้นแล้วก็มีการไปแจกจ่ายแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ชุดนี้ก็จะเป็นของเหล่ากาชาดที่ทาง หัวหน้าอสมท่านให้มาช่วย
ดีใจที่ได้มาเป็นจิตอาสา ซึ่งชุมชนสามเหลี่ยมหนึ่งก็จะมีส่วนร่วมในการทำหน้ากากอนามัย เพื่อให้พี่น้องของเราและก็ชาวขอนแก่นของเราได้ใช้หน้ากากอนามัยส่วนนี้ครับ
ไม่เพียงเท่านี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า พระราชทานให้มีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่มีความยากลำบากในการดำรงชีพโดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่และสมาชิกจิตอาสาพระราชทานร่วมกันประกอบเลี้ยงอาหารเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นและยังเป็นภารกิจหนึ่งที่ได้เห็นคนไทยทุกภาคส่วนบำเพ็ญประโยชน์ด้วยความเสียสละและพร้อมที่จะส่งกำลังใจและความรักให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานอย่างหนักเพื่อให้ประเทศไทยก้าวผ่านวิกฤตในคราวนี้ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนปวีณาสมคิดทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง